พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี่ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง เราทำใจก็ให้เบิกบาน ให้เชื่อมชื่น ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิด ที่มาเกิด ที่ดับ หรือไปเกิด ที่หลับ แล้วก็ตื่น แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ เริ่มต้นหยุดใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้เอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆและกันนึกถึงบุญทุกบุญที่ เราได้ทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้สร้างบุญบารมีความดี ทุกๆบุญ ทุกๆบารมีทุกๆความดี มากบ้างน้อยบ้าง ทุกภพทุกชาติกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย ให้มา รวมเป็นดวงบุญใสๆ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่เหนือจาก จุดตัด ของเส้นด้ายทั้งสอง กลางกายขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำไม่ง่ายว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจ มันเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้ตรึก นึกถึงดวงบุญใสๆให้กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว ให้ดวงบุญกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว บุญมารวมกัน เป็นดวงใสๆ ใส เหมือนกับเพชร ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำแข็งใสๆ เหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง แต่ว่ากลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ คือดูแล้วไม่จ้าตา ไม่แสบตาไม่เคืองตา ให้ค่อยๆนึกอย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ สบายๆ โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก กลางท้อง กลางดวงบุญใสๆ ได้บริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุด ไปที่กลางดวงใสๆ ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆ พร้อมกับภาวนาในใจ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง จะมีอาการคล้ายๆกับเราลืมภาวนาไป หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ กลางดวงใสๆ ถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ นะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งถูกส่วนเข้า มันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะตกศูนย์เข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา ดวงแห่งความบริสุทธิ์ เบื้องต้น ก็จะปรากฏเกิดขึ้นแทนที่ บริกรรมนิมิต ที่เราสมมุติขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่ ยึดที่เกาะของใจเรานะจ๊ะ แล้วพอใจเราหยุดถูกส่วนไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราแล้ว กายในกายกายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาลา ทุกๆกายซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต ติดเรามานะ มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน ข้ามภพข้ามชาติมาแล้ว มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน เราก็จะเห็น ขึ้นมาเองในภายหลัง เมื่อใจเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เราจะ ประคองใจของเรานั่นนะ ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ส่วนใคร ที่ถ้าหากว่านึกเป็นภาพแล้ว อดที่จะเค้นภาพไม่ได้ อดที่จะตั้งใจมากไม่ได้ ก็ให้วางใจนิ่งเฉยๆ อยู่ที่กลางท้องของเรา ในตำแหน่งที่เรามั่นใจ ว่าเป็นฐานที่เจ็ดนะ หยุดตรงนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ ภาวนา สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไปในทำนองเดียวกัน จนกระทั่งใจเราหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งได้แล้วภาพต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ ทำหน้าที่ เป็นผู้ดูที่ดี ดูเฉยๆไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้น แค่หยุดใจไปเรื่อยๆ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราได้เข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ได้เข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง สิ่งอื่นที่นอกจากนี้ไม่ใช่ พวกเรานั้นมีบุญมาก ที่ได้เกิดในบุญญาเขต ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มารู้จักว่าที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงนั่นแหละ อยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรเนี่ย เมื่อเราได้รู้จักอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะได้แสวงหาได้ถูกที่ จะได้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ไม่เสียเวลาไป ติดยึดผูกพันกับสิ่งที่ ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงนั้น ซึ่ง ไม่มีสาระแก่นสารอะไร เมื่อชีวิตของเราเนี่ย มีความทุกข์ทรมานของชีวิต มีความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำพัน มีความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักหรือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ดังใจเรา ดังที่ใจเราปรารถนา ใจมันก็จะไม่สบาย เมื่อใจไม่สบายกายก็พลอยไม่สบายด้วย เราจึงได้แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกกัน แต่ถ้าขาดความรู้ที่สมบูรณ์ก็ไปแสวงหา ที่พึ่งที่ระลึกอยู่ที่ นอกตัว เข้าใจว่าอยู่ที่คนก็ไปหาคน เข้าใจว่าอยู่ที่สัตว์ที่สิ่งของ ต้นหมากรากไม้ภูเขาเราก็ไปหาสิ่งนั้น ซึ่ง สิ่งเหล่านั้นน่ะยังไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง เพราะโดยธรรมชาติตัวของมันเองก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้อง ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นที่พึ่งที่แท้จริงอยู่ภายใน ที่มีสภาพ ที่สมบูรณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ไปสู่จุดสลายเลย คือพระรัตนตรัยในตัว ตรงนั้นเราเป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตาเป็น ตัวตนตัวของเราอย่างแท้จริง ที่อยู่ภายในเป็นอิสระ จากความทุกข์ทั้งหลาย ใจจะมีสุขอย่างยิ่ง พอได้เข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่กับตัวของเรา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา เราจะแสวงหาก็จะต้องเอาใจมาหยุด มันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พอถูกส่วนเดี๋ยวเข้าถึงเอง เดี๋ยวเห็นเอง เห็นแจ้งเองรู้แจ้งเองเข้าถึงเอง แล้วก็จะไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นก็ให้ ค่อยๆประคับประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง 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 เรื่อยไปนะจ๊ะ เช้านี้อากาศสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเพียร ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ตั้งอกตั้งใจให้ถูกหลักวิชา ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ